สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสาวๆ เข้าสู่ UNPACK แกะลอง and Friends เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ค่ะกลางเดือนเมษาแล้วนะคะ เราจะไม่พูดถึงประเด็นของสงกรานต์ค่ะ ให้มันผ่านไปนะคะ ประเด็นที่ฮิตกว่านั้นค่ะ มันคือผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางจากละครซีรีส์เกาหลีค่ะ ทุกๆ ครั้งค่ะที่เวลามีซีรีส์เกาหลีนะคะ มันก็จะต้องมี Product ที่นางเอกใช้มั่งแหละคนนู้นคนนี้คนนั้นใช้แล้วมันก็จะกลายเป็น Product ฮิตขึ้นมาค่ะ ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เรื่อง Descendants of the Sun นะคะ หรืออะไรนะ เมื่อกี้แอบมีคนบอกว่าเรื่องอะไรนะ บุตรแห่งพระอาทิตย์อะไรเนี่ย นั่นแหละนางเอกค่ะ คุณซองเฮเคียวเขาก็มี Product ฮิตที่แบบว่าสาวๆ ทุกคนต่างวอลแวร์อยากได้สิ่งนั้น นั่นก็คือเจ้า laneige Two Tone Lip Bar อันนี้เลยค่ะ แน่นอนค่ะว่าวันนี้นะคะเราก็จะต้องมี and Friends มาช่วยเราแกะลองนะคะ ซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะ จะต้องเป็นติ่งเกาหลีตัวแม่เท่านั้น ขอเชิญน้องกันจิค่ะ แล้วก็น้องอีกคนนะคะมีความหน้าเกาหลีเป็นอย่างมากนะคะ น้องน้ำ Laurencia ค่ะ เราก็มาทำความรู้จักกับ Product กันนิดนึงนะคะ เจ้าสองตัวนี้เนี่ย จริงๆแล้วตัวหลักของเราก็คือตัวนี้ laneige Two Tone Lip Bar แต่จริงๆ ปีก่อนๆ นางมีออกมาแล้วหลายสีเลย ทีนี้ปีนี้ค่ะ นอกจากนางจะออกตัวนี้มาให้เป็นแบบตัวเป็น Product ที่นางเอกในเรื่อง
เรื่องอะไรคะ อ๋อ
เรื่อง
Descendant of the Sun ค่ะ
นะคะใช้คุณซองฮเยคโย
สงไม่ใช่ มันจริงๆมันต้องอ่านว่าซงแฮเคียว
เอาเหรอ อ๋อนะคะ คุณซองเฮเคียวใช้นะคะ นางก็ยังมีสิ่งนี้ด้วยซึ่งเป็น two tone Eye Shadow อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกัน แต่ว่าแอบถามก่อนว่าในความติ่งเกาหลีแล้วเนี่ย หน้าเกาหลีขนาดนี้มีความติ่งเกาหลีแค่ไหนคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยน้ำจะชอบดูเป็นแบบพวกคอนเสิร์ตเกาหลี
อ
จะไม่ค่อยเน้นืไปทางซีรีส์เท่าไหร่
ม
แต่ถ้ามีซีรีส์ก็มีดูบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะดูที่พระเอกนะคะ
แปลว่าพระเอกเรื่องนี้ไม่หล่อเหรอ
เฮ้ยบ้าบิ๊กบอสดีจะตาย ใครบอกไม่หล่อโดยเฉพาะเรื่องนี้ควรต้องตามไม่ทันค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เรตติ้งเนี่ยมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะตอนนี้
จิกปากทำไม
ฉันเป็นเหมือน พี อาร์ หนังเรื่องนี้มามาเองเลยทีเดียว
นั่นแหละค่ะด้วยความดังและความวอแวร์ของสาวๆทั้งหลายนะคะ ประกอบกับช่วงที่เรา on air นี่อาจจะใกล้ๆใกล้ๆช่วงจบ
เออ ใกล้ช่วงจบเพราะอาจจะเป็นช่วงที่อีกอาทิตย์หน้าเป็นตอนพิเศษ
อืม อ่าเพราะฉะนั้นนะคะสาวๆก็ต้องทำความรู้จักกับน้องๆเหล่านี้ไว้เผื่อจะไปตามกันอ่ะแต่ว่านะเราก็ไม่ใช่สาวเกาหลีไม่ใช่ซองฮเยคโยเนี่ยนะ <laughs> เราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยปากสาวไทยหรือสาวหมวยเกี้ยเนี่ยทาออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปติดตามชมกันค่ะว่าทั้งเจ้าลิปแล้วเจ้าอายแชโดว์เนี่ยทาออกมาแล้วจะเป็นยังไงค่ะ นางเอกเกาหลีกันหรือยังคะทั้งสามคนก็เนี่ยแหละค่ะได้ใช้ Product นะคะทั้งเจ้า Two Tone Lip Bar แล้วก็ Two Tone Shadow Bar นะคะเริ่มจากน้องตัวที่เราไม่ค่อยจะรู้จักเขามากก็คือ Two Tone Shadow Bar ก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะอันนี้อ่ะบอกก่อนว่าอันนี้เป็นสี Coral อะไรสักอย่างคือเขาจะมีทั้งหมดสี่สีนะคะอันนี้เราได้มาหนึ่งสีอ่ะเริ่มจากน้ำก่อนละกัน
ค่ะ
อืม
ก็สำหรับตัวอายแชโดว์ของเขาอะนะคะ น้ำรู้สึกว่ามันจะเป็นคราบแล้วก็เป็นขุยๆหน่อยนึง แต่ว่าค่อนข้างที่จะใช้ง่ายสะดวก เพราะว่าตรงนี้มันจะมีเป็นเหมือนกับปุ่มอย่างเงี้ยค่ะ เลื่อนขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะใช้ง่ายสะดวกดี
อืม
แต่ถามเรื่องเอ่อเนื้อของผลิตภัณฑ์มันจะเป็นคราบนิดนึงต้องใช้กันอย่างระวัง แล้วก็ใช้มือเกลี่ยเอาก็ได้ค่ะ
ส่วนกาจินะคะ เนื่องจากว่านางฟาด liner มาใหญ่มากเพราะถ้า
จริงๆฉันจริงๆฉันจะลองอายแชโดว์นี่ก็ได้นะ แต่ว่ามันคงอยู่ใต้คิ้วอะ
คือถ้าเกิดว่าจะมาออกรายการแล้วเนี่ยกานจิจะออกมาแบบไม่มี liner เนี่ยกานจิตอนไม่มีอายไลเนอร์
พี่ไอทำไมทำลายกันอย่างเงี้ย
นางก็เลยฟาด liner มาใหญ่โตแล้วแต่ว่าตัวนี้เขาบอกว่านอกจากทาตาได้ยังทาแก้มได้ด้วยค่ะ
หลังจากที่เราลองแบบเออทำทำเป็นเหมือนแบบไฮไลท์ตรงเนี้ยตรงโหนกโหนกแก้มอ่ะมันพบว่าไม่น่าเหมาะเท่าไหร่เอาจริงๆแล้ว
อืมอืม เออ
เราด้วยเป็นคนที่หน้าแบบโคตรมันคือแบบโคตรมันเลยคือมันก็เลยแบบเป็นคราบมากแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ให้ผลเหมือนอารมณ์แบบคือมันมีความ
มันเป็นคราบใช่ไหมอืม อืม
moist กว่านา
อืมอืมอืม
multiple นิดนึงเราคิดว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าคือเกลี่ยก็แบบค่อนข้างง่ายแต่เป็นคราบก็ง่ายเหมือนกัน
อืม อืมอย่างเราเงี้ยเราทาบนเปลือกตาอ่ะดูเปลือกตาค่ะดูค่ะดูค่ะ อะไรคะเห็นเป็นเส้นขอบ
อันนี้เขียน liner เหรอคะ
ค่ะเป็น liner แบบใหม่
liner pastel
อันนี้นะด้วยความที่มันเป็นครีมนะคะแล้วก็ไอเป็นคนเปลือกตามันมากคือจริงๆมันทุกส่วนในหน้าเลยยกเว้นคิ้วทาเสร็จนะคะยังไม่ทันตัดภาพไปที่ฉากอื่นเลยค่ะมันเป็นเส้นซะแล้ว
อืม อืม
เนื่องจากว่าน้องเขาเป็นครีมมากโอเคข้อดีของเขาคือใช้ง่ายนะคะสวยงามมีการแบบว่าแบ่งสีมาให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าไม่ทน
อืม แต่เราแต่จริงๆแล้วเราชอบกิมมิคของความเป็นอายแชโดว์เราเป็น two-tone นะมันเหมือนกับว่า
เออ
พอคือลุคแรกคือพอปาดปุ๊บเห็นพี่น้ำแบบพอปาดปุ๊บอะมันเฮ้ยมันสวยอะพออยู่บนผิว
อืม
อืม
ขาวแต่ว่าแล้วยิ่งถ้าสีเนี้ยถ้าอยู่บนเปลือกตาคนที่สีค่อนข้างเข้มหรือผิวแบบสองสีเนี่ยมันจะกลืนค่อนข้าง
อืม ผิวแทน
อืม
แบบกลืนไปเลย
ใช่
แต่ว่าเราเราชอบการที่อายแชโดว์มันเป็นสี
ใช่
coral นะ
อือ
มันน่า
อืม
ฮึ
รักดีอยู่มันยังตรงใต้ตาอย่างเงี้ยพอมันเป็นข้าง
ใช่
มันเป็น coral นิดนึงมันจะดูเหมือนแบบ
มีความเกา
ตาตาช้ำๆอ่ะเออมันเทรนด์ที่เขาฮิตกันแบบเป็นแบบตาช้ำๆตาแดงๆนิดนึงกำลัง
เออ ใช่ใช่
ตาตุย
น่ารัก
ทำหน้าแบบเออหลี
เกาหลี
เออ
ตาตลอดเวลา
เออเรา
มีดอลลี่อาย
เราว่าเออด้านด้านเนี้ยเอามาทำเป็นหัวตา แล้วก็ด้านด้านสีส้มๆเนี่ยก็มาทำเป็นเป็นหางตาหรืออะไรเงี้ยพอได้แต่ว่าถ้าเกิดคนที่เปลือกตามันมากนะคะ
อืม
แล้วปาดลงไปบนเปลือกตามันก็เนี่ยแหละมันก็จะ crease ขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด อ่ะเรามาทายราคาของน้อง Two Tone Shadow Bar นี้กันค่ะว่าราคาประมาณเท่าไหร่
ประมาณเก้าร้อยเก้าสิบบาท
แปดร้อยเก้าสิบประมาณนั้น
อืม
อืม
เท่าไหร่
ราคานะคะ หนึ่งพันห้าสิบ บาทอ่ะจริงๆมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียของสำหรับคนที่แบบหนังตามันอะไรอย่างนี้อ่ามาต่อกันที่ลิปค่ะ
อ่า
ตัวที่เป็นหัวใจของเรานะคะ น้อง Two Tone Lip Bar อันนี้นะคะ ปีก่อนหน้านี้ก็มีมาแล้วและหลากหลายสีนะคะซึ่งกันจิก็มีความวอลแวร์มากนะคะ
ใช่
คือเราได้มาทดลองปรับหนึ่งสีหรือเท่าไหร่เนี่ยแหละ
มารีแคลร์ตอนนั้นเราจำได้
เออใช่ นางก็วอลแวร์มากได้มาอีก
ใช่นี่ค่ะเราไปตามมาตำ
โอ้โห
อืม
คือเนี่ยชอบมาก จี จี คือมีทั้งอ่อนมีทั้งสีแบบแฮดๆหน่อยแล้วก็เป็น
แทดแทดคืออะไรคะ
แรดๆหน่อยค่ะ <laughs> แล้วก็เป็นสีแบบเฮ้ยเหมือนเบอร์กันดีเบอร์กันดีนิดนึงอะไรคือไปตามไปตำเลยนะ
อ่า
อืม
รู้สึกที่เกาหลีมันจะแบบเราจำราคาไม่ได้อะแต่ถูกกว่าที่ไทยแบบนิดนึงไม่เยอะเออ
อืม
ใช
เรา
อืม
่
ตามมาตำเราชอบมากเพราะว่ามันให้สีที่ติดทนแ
อ่ะแล้วเท่าที่ใช้มาเป็นยังไงบ้าง
อืม
ต่ว่ามันจะไม่ใช่ให้ความติดทนในแบบที่เป็น matte คือนึกออกว่าถ้า
อืม
matte ปุ๊บเราทายังไงปุ๊บไอเนื้อ product อ่ะมันจะติดอยู่อย่างนั้นทั้งวันแต่อันเนี้ยพอเราทาสักพักนึงอ่ะเม็ดสีมันเหมือนมันจะไปเกาะอยู่ที่ลิปเราเราเลย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นพอเราเช็ดออกอ่ะมันก็จะมีให้ feel เป็นแบบ
ความระเรื่อ
แบบ tint อยู่ด้วยแล้วเราชอบกิมมิคในการที่มัน
อื มอืมอืมอืม
blend สีเลย
เราคิดว่ามันไม่เหมาะกับคนที่ปากบางเกินไป
อืม
เพราะว่าเนี่ยอย่างน้อยนะ
ใช่เพราะว่า
ปาก ปากล่าง ปากล่างคุณต้องมีพื้นที่ประมาณเท่านี้
อ่ะถูก
คือถ้าไปแล้วแบบปาดไปแล้วเออได้ทั้งปาก
ใช่
ไม่งั้นนะคะ ปากบางเกิดอะไรขึ้นคะ ลงมาถึงนี่
ถูกถูกต้องค่ะ
อ่ะ แล้วทางนี้ล่ะ เคย เคยได้ยินชื่อหรือเคยลองหรือเคยอะไรอย่างงี้ไหมคะ
เคยได้ยินค่ะเพราะว่านางเอกเนี่ยเขาใช้ในละครใช่ไหมคะในซีรีส์แต่ส่วนตัวของน้ำเนี่ยน้ำชอบตัวนี้มากนะคะเพราะว่าสไตล์เกาหลีแล้วจริงๆเนี่ยเขาจะทาแบบตรงกับนี้เลยคือด้านนอกเนี่ยจะเป็น
อืม
matte และข้างในจะเป็นฉ่ำ
ออมเบอร์ เออ
ค่ะใช่อันเนี้ยคือตรงเลยตรงกับที่แบบสไตล์เกาหลีเขาใช้กันเลยก็คือแบบตอบโจทย์ในส่วนของน้ำ
เราขอ
อืม
ใช่
เล่านิดนึงได้ไหมคืออันเนี้ยมันเป็นกิมมิคจากหนังเลยนะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอ๋ออันเนี้ย
อืมอ่ะอ่ะให้นางเล่าให้นางเล่า อ่ะ เปิดอกฟัง
ขอเวลาหนึ่งนาทีนะคะทุกคน
ขอ ขอ ขอน้ำด้วยค่ะ ป๊อปคอร์นด้วยมา
เออคือว่าในเรื่องอ่ะมันมีอยู่มันมีอยู่ฉากหนึ่งคือถ้าใครดูซีรีส์จะจะเห็นเลยว่าเฮ้ยเหมือนเขาตั้งใจขายอันนี้มากนางเอกแบบ
อืม
นางนางแบบเฮ้ยพระเอกจะมีเหมือนแบบซับที่แปลแบบว่าเฮ้ยเธอรถบี้ไปสองคันแล้วอะเรามาบี้ลิปสติกกันไหม คือแบบมันแปลอย่างนั้นจริงๆใช่ไหมอะแล้วทีนี้
เอาหัวโขกโต๊ะได้ไหม
ยังไม่เท่าไหร่จ้ะแล้วทีนี้เหมือนเหมือนมันเป็นฉากที่พระเอกเจอระเบิดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วไม่มีป้ายไม่มันมีป้ายอยากทำป้ายที่จะเขียนบอกว่าตรงเนี้ยมันมีระเบิดพระเอกบอกว่าเธอมีลิปสติกไหมนางหยิบนี่ขึ้นมาจ้าแล้วเป็นแท่งแบบสีแดงใช่ไหมแล้วนางก็เขียนที่ป้ายป้ายป้ายอะไรเงี้ยแล้วนางเอกก็มาเติมแบบเป็นหัวกะโหลกนิดนึงแล้วพอเติมเสร็จจ้านางเอาแบบเอานิ้วอะแตะที่ป้ายนะแล้วก็แบบ
อ่า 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 เออ
แล้วก็เดินจากไป
โอ้ ยความขายของเนาะความขายของ
คือแบบแต่เราแต่เราเป็นคนดูแล้วว่า อยากได้รีบอันนั้น
ความติ่งเนาะความติ่งเนาะถ้าเราดูแล้วเราจะ
ใช่ความติ่งมันมาอย่างนี้ก็ได้เหรอ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ อ่ะอย่างนี้ค่ะเจ้าตัวนี้นะคะมันเป็นเอ่อจริงๆไม่ใช่เป็นรุ่นใหม่รุ่นเดิมนั่นแหละแต่เขาเป็นสีออกมาใหม่สีสี
อืม
ซึ่งสีที่มีความคิดว่าสาวไทยจะต้องวอลแวร์หาซื้อมากที่สุดก็คือสีนี้เพราะเป็นสีที่นางเอกใช้ซองเฮเคียวใช้หรือที่ชื่อในเรื่องว่า
ใช่ คังโมยอน
อ๋อคังโมยอนเนาะ
คังโมยอน
นะคะ ก็เอาจริงๆตอนเรามองแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกอยากร้องเพลงธรรมศาสตร์ <laughs> ไม่ไม่เรามีความรู้สึกว่าลิปสีเหลืองคืออะไรวะ
เออ
ทายังไงดีอะตอนทามีความรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกเห็นแล้วแบบคือแบบตกใจอ่ะเพราะว่ามันสีเหลืองกับสีชมพูมันจะเข้ากันไหมแล้วยิ่งเห็นในรูปภาพที่เขาแบบโฆษณาอย่างเงี้ยค่ะมันค่อนข้างที่จะแบบประหลาดใช่ไหมแต่พอเราลองทาไปแล้วเนี่ยมัน
ก็ประหลาด อ๋ออ๋ออ๋อ
มันก็ มันก็ค่อนข้างที่จะกลืนเหมือนกับเข้ากันนะคะมันเหมือนจะเข้ากันใช่สีสวย
เออ เออเราก็รู้สึกอย่างนี้เหมือนกันว่าปาดไปตอนแรกรู้สึกตกใจ
ช็อกช็อกเบาๆทุกคนจะมีหน้าเหวอ
ตกใจช็อกนิดนึงแต่ว่า พอ blend พอมีการทำปากนี้นะคะ โอปป้าเขาบอกให้ทำปากโอปป้าคือเหมือนเป็นการแบบเม้มปากให้มันสีมัน blend เข้ากันเออพอโอปป้าไปสักสามรอบเริ่มดีขึ้น
เออเออ คือของเราอ่ะด้วยความที่เราจะชอบลงเหมือนคอนซีลเลอร์ให้ซิดก่อนใช่ไหมคือที่ทุกคน
อืม อืม
อืม
เห็นอาจจะแบบเฮ้ยผีนี่นาอะไรเงี้ย
<laughs>
พอลงไปปุ๊บอ่ะมันกลายเป็นว่าไอ้สีเหลืองที่ที่มันที่มันมาอยู่ครึ่งหนึ่งอ่ะมันช่วยทำให้ปากมัน blend เขาเรียกอะไรสีมัน blend กับสีอันเนี้ยได้ดียิ่งขึ้นมันก็เลยเป็นลุคเหมือนแบบของเราทานะกลายเป็นลุคแบบเหมือน
อืม อืม
feel ฝรั่งหน่อยอาจจะไม่ค่อยเกาหลี
อ่า
ด้วยด้วยหน้าและอายไลเนอร์แล้วแต่ก็รู้สึกว่าเออมันก็ไปได้นะถ้าคนผิวสีเข้ม
อ่า งั้นอย่างนี้ ใช่นี่ไงก็จะบอกว่าเออแต่งเฉี่ยวก็ได้นะคะหรือว่าจะแต่งแบบอัมพัดอัมพัดนิดนึงก็ได้นะคะหรือ <laughs> อาจุม่านิดนึงก็ยังได้เอาเป็นว่าตัวนี้นะคะเหมือนกันจีจะรู้ราคาคร่าวๆอยู่แล้วนะคะว่าประมาณเท่าไหร่แต่ทางนี้ทราบไหมคะ
ไม่ทราบค่ะไม่ทราบว่าราคาเท่าไหร่
อ่ะไม่เธอไม่ทราบเหมือนกันเดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้บริโภค
เออเอออ่ะได้ละได้ราคาแล้วอ่ะอ่ะเดากันเร็วอ่ะหนึ่งสองสามเดาราคาค่ะ
เราว่าเก้าเก้าร้อยอ่ะอะ
อ่าประมาณพันสามสิบบาท
เก้าร้อยห้าสิบบาท
อ่า
เธอมันถูกกว่าสิ่งนี้ อันนี้เก้าร้อยห้าสิบนะคะ แล้วก็อันนี้หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าสิบ บาท อ่ะ เรามาให้คะแนนกันดีกว่าค่ะ ดีกว่านะ อันนี้นะคะตัว laneige Two Tone Shadow Bar นะคะ ให้กี่คะแนนคิดไว้ในใจก่อน แล้วก็พอหนึ่งสองสามปุ๊บแล้วยื่นมือไปที่กล้องนะคะ หนึ่ง สอง สาม ให้คะแนนค่ะ ไม่มีใครยกมือเหมือนกันเลย มาที่น้องลิปนะคะ Laneige Two Tone Lip Bar มีทั้งหมดสี่สีนะคะ แต่ว่าเราได้มาลองหนึ่งสี ซึ่งเป็นสีที่มีเกียรติมาก เพราะเป็นสีที่นางเอกใช้นะคะ
อืม
อ่ะ คิดคะแนนไว้ในใจนะคะ หนึ่ง สอง สาม เออ
เออมีคนให้ห้าด้วย
ทำไมติ่งยังให้สี่เลยล่ะ
오빠, 나 이쁘다?
아으, 무자비야.
모든 게 멈추죠. 언제부턴지 나도 몰.
และนั่นก็คือ UNPACK แกะลอง and Friends ในวันนี้นะคะ ซึ่งก็เราก็ได้นำพาติ่งมาเล่าเรื่องความติ่ง ความเกาหลี งานเกาอะไรกันมากมายนะคะ
ใช่งานเก่า
ก็หวังว่าสาวๆก็คงจะแบบอิน แล้วก็ใครที่ยังไม่เคยเริ่มดูเรื่องนี้นะคะ ก็อาจจะคิดเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเริ่มแล้ว ช่วงสงกรานต์นี้เดี๋ยวไปเริ่มแล้วค่ะ
มาค่ะทุกคนใครใครใครเริ่มอินเนี่ยมาหลังไมค์เมาส์มอยกันได้นะคะ
ส่วนอันนี้นะคะ สายเกาก็ยิ่งเกามากขึ้นไปด้วย Product เกาหลี
ใส่เขา
มุกห้าบาทสิบบาทก็เล่น อ่ะ ก็ยังคงเกากันต่อไปนะคะส่วนอาจุม่าก็อ่ะเดี๋ยวไปลองตามดูละครกันก่อนนะคะ
ใส่เขา เออ เออ
ก็แน่นอนค่ะว่าเจ้าตัวนี้นะคะ
ค่ะ
มันออกมาสักพักแล้ว เพราะฉะนั้นก็สาวๆก็ลองไปดูรีวิวกันได้นะคะ ใน จีบัน ดอทคอม
User
สแลช รีวิว นะคะ ก็คือเป็น section user review ของเรานั่นเอง แล้วก็กลับมาพบกับ Jeban UNPACK แกะลองได้นะคะ ทุกวันหวยออกค่ะ วันที่
หนึ่งและสิบหกค่ะ
อ้าวแย่งพูดสมน้ำหน้าแย่งพูด
เออเออเออเขาเขาเขาไม่เป็นไรค่ะ
หนึ่งและสิบหกของทุกๆเดือนนะคะ ที่ช่อง Jeban
Official ค่ะ
เอนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวต้องลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวต้องไปตามหาตำผลิตภัณฑ์
ไปไปดูละครกับฉันไปดูละคร
ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะคะ
ไปดูละครกัน
เดี๋ยวไปดูนะคะ เดี๋ยวเราอันยองและลาไปพร้อมๆกันนะคะหนึ่ง สอง สามอันยองเซโย
อันยองเซโย
สวัสดีค่ะ
You no longer feel good. Romanticize, romanticize, romanticize.